การทำทีมชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับโค้ชอย่างเดียวเขาคัดเลือกตัวเองหรือเปล่าหรือว่ามีคนส่งเด็กกลุ่มนี้มาให้แล้วก็ให้เขาไปฝึกซ้อมเลยชะตาชีวิตของทีมชาติไทยขึ้นอยู่กับโค้ชคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้ ซิโก้เนี่ย เขาเป็น นักเตะที่เหมือนกับเป็น วีรบุรุษของน้องๆซึ่งเด็ก ที่ขึ้นมาติดทีมชาติเนี่ยก็ยังเห็นว่าไม่ใช่ว่าเขาเป็นโค้ชที่อายุมากห่างจากเด็กที่จะขึ้นมาทีมชาติมองไม่เคยไม่เคยเห็นเขาเล่นทีมชาติ เด็กพวกนี้เห็นซิโก้เล่น พี่โก้พี่โก้เล่นทีมชาติเขาก็ประทับใจผลงานหรือ การเล่นของ ซิโก้ใช่ไหม เวลาเราเอาซิโก้มาเนี่ยก็ง่ายที่ซิโก้จะพูดจากับเด็กอะไรต่างๆในขณะเดียวกันเนี่ย พี่ในฐานะผู้บริหารเนี่ย เราก็ระดมในเรื่องของการปลุกเร้าเรื่องของเงินรางวัลรายได้โบนัสอะไรต่างๆเราให้เขาเต็มที่ เพราะนั้นเนี่ยซิโก้ก็ทำงานสบายเพราะเด็กเนี่ย นับถือเขาอยู่แล้ว แล้วยังมีขวัญกำลังใจที่พร้อมด้วยนะ การทำทีมชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับโค้ชอย่างเดียว ถ้าน้องว่างๆไปถามซิโก้ที่ทำงานกับพี่เนี่ย เขาจะรู้เลยว่าเวลาทำงานเนี่ย ผู้บริหารก็ต้องทุ่มเท นะหา โบโบนัสเงินรางวัลอะไรต่างๆมาปลุกเร้าทำให้เด็กเนี่ยมีความกระตือรือร้นมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา คณะ ทั้ง ทั้งคณะผู้ฝึกสอนเด็ก ต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดีใช่ไหม โค้ชเองเพื่อได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเด็กได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเขาก็มีขวัญกำลังใจนะเขาก็อยากจะทำงานให้ให้เต็มที่นะเพราะนั้นเนี่ย เวลาทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามาร่วมกันอย่างนี้โค้ชเข้ามาก็ทำงานง่าย โค้ชทำงานง่าย เพราะเด็กเอาด้วยเพราะว่าเด็กเขาก็มีเป้าหมายเขาเขา แข่งแล้วได้อย่างนั้นได้อย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเรา ไม่ได้ดูแลเรื่อง เอ่อเด็กนักฟุตบอลโค้ชอะไรต่างๆให้ดีหรือทีมชาติให้ดีเนี่ย แล้วเราจะไปบอกว่าเอ้ย ให้ ชะตาชีวิตของทีมชาติไทยขึ้นอยู่กับโค้ชคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้นิชิโนะเป็นโค้ชระดับ ระดับ อินเตอร์แล้วระดับนานาชาติถ้าเขาไม่ได้รับการ สนับสนุนหรือให้ความร่วมมือเนี่ย พร้อมเนี่ยพี่ไม่รู้ว่านิชิโนะอันนี้เราเราสมมติว่าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยนะ เขาคัดเลือกตัวเองหรือเปล่าเขาไปดูเด็กด้วยตัวเองหรือเปล่าเขาไป อะไรต่างๆไม่ใช่หรือว่ามีคนส่งเด็กกลุ่มนี้มาให้แล้วก็ให้เขาไปฝึกซ้อมเลย มันมีองค์ประกอบเยอะแยะ จากตรงนี้ความสามารถของเขาเขาสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กที่มา เชิญมาเป็นทีมชาติ มันจะต้องมีการปลุกเร้าขวัญกำลังใจอย่างที่พี่ว่านะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยผู้บริหารจะต้องเป็นคนกำหนดแนวทางเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ว่าจะโยนไปให้คนนั้นคนนี้แล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าแพ้คุณรับผิดชอบไปนะ ถ้า อะไรลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ไง มาโน่เนี่ยเขามากับวินเฟรดเชฟเฟอร์เขาเป็นผู้ช่วย มีฝีไม้ลายมือดีพอควรเลยล่ะ เขาก็พิสูจน์มาแล้ว ว่าเขาคุมสโมสรใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีผลงานมากพอควร แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้ไงไม่ใช่แค่ตรงนี้ไง โค้ช ผู้เล่นต้องได้รับการดูแลผู้บริหารต้องลงมาช่วยดูแลให้อย่างดีเยี่ยมนะ มันถึงประสบความสำเร็จ